สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา โชว์การแฟลชโปรแกรมบนบอร์ด Arduino Uno R3 นะครับ ซึ่งผมมีรหัสนักศึกษาเป็นเลขคู่ จึงใช้ตัว Arduino ที่มีชิป ATmega 328P ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะเชื่อมต่อกับตัว โปรแกรมเมอร์ ESP ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะแปลงมาจากขา 10 pin ตัวนี้นะครับ แล้วก็ แปลงมาเป็นขา 6 pin เพื่อใช้กับ Arduino ครับ ซึ่งตัว Arduino นี้ผมก็ได้เข้าไปดูที่ detail ของตัว pin out นะครับ ของตัว pin ทั้งหมดนะครับ ก็คือ สังเกตว่าขา ground จะอยู่ทาง ล่างซ้ายนะครับ ซึ่งผมก็ จะเชื่อมต่อ โดยสังเกตที่ตัว ground ที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่ล่างซ้ายของตัวนี้ นะครับ การเชื่อมต่อ ปึ๊บนี่ครับ โอเคครับ ต่อมาผมก็จะ ทำการเสียบเชื่อมต่อ ผ่านพอร์ต USB นะครับ โอเคครับ ผมจะเช็คใน Device Manager นะครับ โอเคครับ ผมได้ลงตัว Library เป็น usbK ไปนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมลง ได้ทดลองลง USB 32 ไป แต่ว่ามันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็เลยมาลงเป็น USB K ตัวนี้ครับ ที่หลังจากนั้นผมก็จะ เข้าไป ใช้ตัวโปรแกรม BitBurner นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ เข้ามาที่ตัวโปรแกรมนี้ แล้วทำการเลือก ตัว ชิปเซ็ต AVR ของผมนะครับ ซึ่งผมใช้ตัว ATmega 328P ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมเมอร์ผมใช้เป็น ตัว USB นะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ ASP หลังจากนั้นผมก็จะทำการอ่านค่าที่อยู่ในตัว chipset ตัวนี้ครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เซตค่า default ไว้ ผมก็จะขออ่านค่าที่ตัวบอร์ดนี้เซตไว้นะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมตัว BitBurner ก็จะทำการเชื่อมต่อกับบอร์ด แล้วก็เริ่มอ่านค่า default ต่างๆนะครับ ตัวนี้ตัวข้อความด้านล่างนี้ก็จะโชว์ว่าเขาได้ทำการเขียนไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้อ่านไฟล์ที่อยู่ข้างในนะครับ เขียนแล้วก็อ่านนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อ่านเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตัวค่าที่ setting ตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือหลังจากที่เราอ่านค่าทั้งหมดแล้ว มันจะเปลี่ยนค่าตามที่ตัว chipset นี้ได้ setting ไว้นะครับ เราได้ค่ามาแล้ว ก็คือค่าที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะคือตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น internal RC oscillate ขนาดความถี่ 8 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเป็นตัว internal ที่อยู่ภายในนะครับ แล้วก็ตัวค่าตัว false bit ก็คือเป็นรหัสตัวนี้นะครับ ที่เซตอยู่ข้างในตัวนี้ นี่นะครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะเปลี่ยนตัว oscillator ให้เป็นความถี่สูง ซึ่งอยู่บนบอร์ดนะครับ ซึ่งตัวบนบอร์ดก็คือตัวขนาด เป็นขนาด 16 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ขนาด 16 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็น external นะครับ เป็น external ไม่ได้อยู่ในตัวของ chipset ผมก็จะทำการเลือกที่เป็น 16 แต่ว่าตัวนี้มีให้เลือกเป็น 8 ขึ้นไปนะครับ 8 ขึ้นไปเป็น external crystal 8 ขึ้นไป แล้วก็ผมเลือก setting ที่คล้ายกับตัวเดิมนะครับ ก็คือบวก 15 65 millisec แล้วผมก็จะทำการเขียนเพื่อที่จะเปลี่ยนค่าข้างในนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเขียนตัวข้างในอยู่นะครับ ข้างใน chipset เขียนไฟล์เป็น machine code โอเคนะครับ ตอนนี้ได้เขียนเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทดลองใส่โค้ดที่เป็นการ test ตัวบอร์ดลงไปนะครับ ซึ่งผมได้เก็บไว้ที่ตัว document นะครับ ชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมใช้ ATmega 328P หลังจากนั้นผมก็จะทำการเขียนนะครับ ตัวโปรแกรมเมอร์ก็จะเริ่ม connect อีกรอบนะครับ เพื่อเขียน ก็เขียนไฟล์ขนาด 164 ไบต์นะครับ เดี๋ยวรอเขียนครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อัดโค้ดลงไปเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากดูที่บอร์ดตอนนี้ตัว LED ก็จะมีการกระพริบที่ความถี่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันทำงานที่ clock ที่เราได้ตั้งไว้แล้วนะครับ หรือว่า clock ที่เท่าไหร่ จริงๆ เราสามารถที่จะทำการเช็คได้อีกรอบโดยการ read นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ read เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตัวค่าเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไป แล้วก็ตัว value ก็ยังเป็นเลขเดิมค่าเดิม ตัวช่องในการตั้งค่าก็ยังเหมือนเดิมทุกจุดนะครับ ก็แสดงว่าเราได้รันอยู่บน external crystal oscillator จริงๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็น 16 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ผมก็จะได้ลองเปลี่ยนกลับไปใช้เป็น internal oscillator นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะตั้งค่าให้ใกล้เคียงกับตัวที่เรา read มาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็น 8 เมกะเฮิรตซ์นะครับ Crystal Oscillator เป็นบวก 65 millisec นะครับ internal RC หลังจากนั้นผมก็จะทำการเขียนอีกรอบหนึ่งครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนตัว clock ตัวนี้เป็นตัว internal RC oscillate แล้วนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตที่ตัวบอร์ดเนี่ย ก็ยังมีการกระพริบที่เป็นความเร็วความถี่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับที่ใช้ตัว external crystal นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า มันยังทำงานอยู่นะครับ ซึ่งแปลว่าเราได้ทำการเขียน clock ลงไปแล้วไม่ crash นะครับ ไม่เป็นตัว interrupt ทำให้มันหยุดทำงานนะครับ ที่ก็ผมก็จะทำเช่นเดิมนะครับ เพื่อจะยืนยันว่าผมได้ทำงานบนความถี่ที่ 8 เมกะเฮิรตซ์เป็น internal จริง ๆ นะครับ ผมก็จะทำการ read ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ read เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าค่าตัวนี้ก็ยังเซตไว้ที่เป็น chipset ตัวเดิมนะครับ เป็น clock ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ตัวเลข false bit ก็ยังเป็นเลขเหมือนเดิมนะครับ 0xe2 นะครับ ด้านล่างก็เป็นเหมือนเดิม ก็ยืนยันได้แล้วว่าเราใช้ที่ความถี่นี้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ผมจะทำการเขียนใหม่นะครับ เขียนไฟล์นี้ใหม่โดยใช้ความถี่เท่านี้นะครับ ความถี่ internal นะครับ ตอนนี้เขียนโปรแกรมเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสังเกตที่ตัวบอร์ดตอนนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีความเร็วในการกระพริบที่ช้าลงอยู่เล็กน้อยนะครับ มีการช้าลงนะครับ แล้วก็ ผมก็จึงจะขอสรุปได้ว่าการที่ผมได้เปลี่ยน clock เนี่ยเป็นตัว internal ซึ่งมีความเร็ว clock ที่ช้าลงเนี่ยทำให้ตัว AVR ตัว chipset นี้เนี่ยทำงานช้าลงทำให้คำสั่งในการสั่งไฟกระพริบเนี่ยใน1 loop เนี่ยมันช้าลง ไฟก็จึงกระพริบความถี่ที่ช้าลงครับ ซึ่งเป็นความถี่ที่ช้ากว่าตัว external อย่างแน่นอน จึงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ